สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน ตอนนี้เราก็มากับเจ้า เอส 700 นะครับ อันนี้รถมาย้ายรถ เอ้ย อย่าเพิ่งล้าง นี่มารับนะครับ คันนี้ก็ขับได้ นี่รถสภาพยังสวยเลยครับนี่ โอ้ย เอาไปวิ่งอ้อยนี่แจ๋วเลยครับคันนี้ นี่เครื่องนิ่มมากเลยครับ เครื่องดีอะไรดีนะครับ แต่ว่าเจ้าของแกไม่ขับ ตาขับให้หน่อย ขึ้นไปจับแต่พวงมาลัยเขา เดี๋ยวจะวิน เขาจะวินขึ้น ฮะ มือก็หนุนไปเลยวะ เดี๋ยวเราวินขึ้นนะครับ รถก็ขับได้ปกตินะครับ แต่ว่าการขึ้นเราจะวินขึ้นมันจะนิ่งกว่า โอ้ ซื้อว่าซื้อได้ถูกมาก นี่สภาพดีเลยครับ รถวิ่งของห้างนะครับ ปล่อยมาเลย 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 ดูตรงๆ มาเลย ยาวครับ อันนี้ โอ้ สวยครับคันนี้ เอาไปทำเทรลเลอร์ก็ได้ เอาไปขนอ้อยก็ได้
มันไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
เนี่ย เสียงนิ่มๆ เลยครับ เจ้าของไม่ขับไปครับ นี่จ้างผมมาขนให้ นี่ ก็ใช้บริการเฮียแกสองรอบแล้ว รอบแรกก็รถตัก อันนี้ก็มาเอา 10 ล้อ เบรกอยู่จึกๆ เลยนะ ค่อยๆ มาครับ ค่อยๆ มาเรื่อยๆ ใช้วินดึงครับ ถ้าเราขับขึ้นนี่มันจะกระชาก โยกเยกมันจะยากแต่ถ้าวินขึ้นนี่คือมันมานิ่มๆนิ่มๆเนิบๆ เนี่ยตอนนี้กำลังเหยียบหางแล้ว วาปีปทุม รถคันนี้ก็ยาวอยู่นะครับยาว รถเราก็ยาวรถคันนี้ก็ยาวคอยดูครับขึ้นไปนี่เต็มลำเลยครับ เอ๊ะแกซื้อได้ไงครับคันนี้นี่ ราคานี้เนี่ยหาไม่ได้เลย นี่เจ้าของรถบอกว่า มีคนมาให้ราคาเพิ่มอีกเยอะแต่ว่าแกไม่ คือว่าคุยกันแล้วนะครับคุยกันแล้วก็ตามสัญญาครับไม่ได้มัดจำด้วยนะครับคันนี้แต่ว่าเจ้าของแก คำไหนคำนั้นครับ อ๋อเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วนี่สตาร์ทเครื่องนะครับนี่ ไอไม่มีแล้วก็ เสียงนิ่มๆเลยครับนี่ ร้านวัสดุก่อสร้าง แกมีแท่นปูนมีอะไรนะครับนี่ ขยับมานี่หน่อยหันมานี่หน่อยเอามา อีกหันมาอีก ได้ยัง อีก อ๋อ พอยังตรงยัง ฮะ เอาคืนไป ตรงเลยตรงเลยโอ้รถก็มาพี่น้อง โอ้ยาวจริงๆคันนี้ อ่ะ เลย เนี่ยสตาร์ทเครื่องเอาไว้นะนี่แห้งๆเลยนี่ โอ้แจ๋ว ใช้จนลืม โอ้ถือว่า ฮะ ดึงมานิ่มๆนิ่มๆเนิบๆ นี่ใช้วิน12 ล้อแท่นเตี้ยนะครับ S700 เดี๋ยวเรากะระยะดูก่อน เอาขึ้นมาเลยมาเลย
ได้ไหมล่ะ
ได้ เลยเลย เลยเลย
ยกปูนปากคอให้ไหมช่าง
ฮะ
ได้ลองปากไป
เป็นไร
ไม่ได้ลองนะเอาขึ้นทางนี้เลย
เลยให้มันมานี่เกยเนี่ยเลย
เอายางออกมาอีก เอา นี่เลย
อีก อีกอีก อีก อีกหน่อยหนึ่ง เอาอีก อ๋อได้แล้ว โอ้ ล้อหลังเหยียบนี่พอดี โอ้สภาพนี่แจ๋วเลยครับคันนี้ คันซีครับดูไม่เอี่ยมกิ๊กกิ๊กเลยนี่ เอ๊ะเอ๊ะขึ้นเอง พอ พอตาดับเลย ดับเครื่องเลย
จะมองเห็นไฟเลี้ยวเราไหมล่ะ
ไม่จะไม่เห็นอยู่นี่นี่
ดึงไปอีกจังหน่อยไหม
ดึงยังไงมันทิศ
มันได้อีกนิดหนึ่งอยู่
ดึงวะ
ก็เอายางรอง
เดี๋ยวดึงอีกนิดนึง
เอายางสิมา
เอาเลย
ไปมันไม่มา
ฮะ
ตาไม่เบรกก่อน
ตาใช้เบรกเอาไว้บ่ ดึงเบรกมือไว้บ่
รอได้หรอ
ใส่เกียร์เลยบ่
คัดเกียร์ไปแล้ว
ฮะ
คัดเกียร์ไปแล้ว คัดเกียร์ไว้หรอ
ปลดออกก่อนเดี๋ยวผมอันนี้มันแป๊บนึงก่อน เอาขึ้นเรียบร้อยครับ นี่ดูทรงนี้เลยครับ โอ้ มันจ๊าบจริงๆ นี่วันนี้ก็มากับเสี่ยคริส วันนี้ออกงานเองเลยครับ นี่ตั้งแต่ออกไอ้เอส 700มานี่ยังไม่ได้ออกงานเองเลย อันนี้ขับเองด้วยวันนี้ ครับ นู่นเอกสารพร้อมครับ แจ๋วเลย เฮ้ย รัดตรงกลางเลยคริส ยัดตรงคันชีตรงกลางอ่ะ เอกสารชุดโอนครับ นี่แจ้ง ม.79 ไว้ นี่โอเค
ให้ผมหน่อย ผมจะได้ถ่ายรูปด้วย
อ่ะ โอเคครับ
การยืนยัน
ยืนยัน ยืนยัน
ใช่
ของซื้อของขายครับ นี่ มีเอกสารพร้อมโอน โอ้ย ซื้อรถได้ดีจริงๆเลย นี่สุดยอดเลยครับ แจ๋วครับ คันนี้ เครื่องดี ขับแล้วครับ เบรกดีครับ แต่ว่าแต่แกไม่ขับกลับบ้านนะ ไม่รู้เป็นไร แกใช้บริการผมนี่ อ๋อ ไม่เป็นไร
ขับได้ระเบียบแล้ว
เออ ขับได้ครับนี่ เบรกจึ๊บๆเลย ตอนแรกแกว่า นี่จะให้ผมย้ายไปลงที่อู่นะ ไม่รู้ยังไงนี่ เดี๋ยวคุยกับแกอีกรอบหนึ่ง เอา ฝากติดตามครับคลิปนี้ เอารถขึ้น เดี๋ยวให้คริสเขารัดก่อน เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับครับ ก็น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงก็น่าจะถึง เอา สวัสดีครับ